สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะคะ กับการอัปเดตใหม่กับ Kukku เช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะมีการอัปเดต Ruby Purchase Bonus and Triple Gacha Odd Event นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ ได้รับโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม Ruby นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีนี่เลย New Ranger Odd Up นะคะ ก็เป็นตัว Ranger ใหม่ ซึ่งเป็นตัว Ranger ที่ได้อัปเกรดมาจากตัว Sally สีทองตัวเดิมนะคะ ก็ Limited Edition แบบนี้นะคะ มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะ ซึ่งในช่วงที่เป็น Triple หรือว่าคูณสามเนี่ยจะมีระยะเวลาแค่ สาม วันนะคะ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ตัวนี้ก็ต้องรีบกดในช่วงเวลานี้นะจ๊ะ นี่นะ นี่ตัวนี้ค่ะ Ultra Machine Sally นะคะ ตัว Sally สีทองนะคะ ที่ที่เคยมาเมื่อนานและ แล้วก็ตอนนี้นางอัปเกรดกลายเป็นแบบ <laughs> โอ้โห สีแบบ ดูดูไฮโซฝุดๆไปเลย นะ โอเค แล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะคะ เป็น mission ก็คือเป็น Double Crystal Event นะคะ ถ้าสามารถ เอ่อย่อย ให้เป็นคริสตัลเหล่านี้ได้ก็จะได้บวกเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่ง แล้วก็คูณสองนั่นเองนะ สมมุติว่า ทำคริสตัลสีขาวได้ เก้าร้อย ก็ได้บวกอีก เก้าร้อย นะคะ คริสตัลสีฟ้าก็ได้ สามร้อย บวกอีก สามร้อย คริสตัลสีม่วงได้ หนึ่งร้อย ก็บวกอีก หนึ่งร้อย นะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมากดกาชากันนั่นเองนะเน่ กาชา Ultra Rare หกบวกหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้ หก ดาวถึง แปด ดาว แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสได้ตัวใหม่ สาม เท่านั่นเอง ก็อย่างที่เห็นว่าตัวใหม่ในที่นี้นะคะ นอกจากจะมีเจ้า Sally ตัวใหม่แล้วนะคะ ก็ยังมีเอ่อเจมส์ที่เป็น wizard นะคะ แล้วก็ยังมีตัว น้องม้า อืม เจสสิก้าน้องม้าที่เราเคยได้ไปครั้งที่แล้วด้วยนะคะ มา สามร้อยเพชร ลุย เฮ้ย อย่าบอกว่าตอนนี้กดตอนเวลาสี่ทุ่มเป๊ะเลย เป๊ะ เป๊ะ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ Princess Jessica น้องนกยูงตัวนี้นี่ มีแล้วก็มีอีก แล้วก็ไม่ได้ใช้นะ <laughs> เฮ้ย ตัวนี้มาตลอดเลยอะ Mark Boss เนี่ย คิดว่าเราจะได้ตัวใหม่มั้งปะ กดครั้งเดียวนะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะ อึ๊บ เอ้ย <laughs> สงสัยเราคงมีดวงกับ Justice Bound นะคะ นี่บวกไปหลายตัวมาก ได้อีกละ ต่อไป เดี๋ยวนะ อับดุลลามาไหม มาไหม อับดุลลา ไม่เอาดิ ขอซัลลี่อ่ะ เออ Popping Star Brown ตัวนี้อีกแหละ ไม่เอาอ่ะ นี่เหลือกี่ตัวเนี่ย สองปะ รู้สึกว่าไม่มีทีท่าว่าจะได้ตัวใหม่เลยนะ เฮ้อ รู้สึกเริ่มเซ็งแล้วเนี่ย โอ้โห ดูแต่ละตัวดิ นี่ถ้าใครบอกว่าความซวยอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็เป็นการหดกดหนนี้นี่แหละ <laughs> ซวยสุดละพูดเลย ไม่ได้มีอะไรให้อื้ออะอื้ออะเลย น่าจะตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ อาจจะมาสุดท้ายก็ได้ค่ะจะรู้ กดไลค์ เออเฮ้ย กลายเป็นกบดำซะงั้นอะ ไปดูกัน ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ มีตัวเจสสิก้านะคะ มีน้องบราวน์ เอ่อ ดิสโก้อะไรสักอย่าง เอ่อ โดนัทเนี่ย แล้วก็มีฮิตแมนนะคะ มีบอส มีอับดุลลา มีจัสติสบาว มีเลโอนาร์ด เอ่อ หกดาว อ๋อ มีแปดดาวมาตัวหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ใช้ นอกนั้นหกดาวหมดเลย เปิดอะไรของแกเนี่ย ไม่ได้มีความ ไม่ได้มีอะไรเลย บวกจะติดเปล่าดีกว่า นี่บวกไปเจ็ดแล้วเห็นปะ บวกเจ็ดแล้วนะ พูดเลย ตอนนี้เลือดอยู่ที่เท่าไหร่ เอ่อ เลือดอยู่ที่หกล้านนะคะ ไหนๆก็ไหนๆ บวกไปอีก ด้วยความเมามัน เออ เลเวลร้อยสี่สิบกันไป นี่ โห ขึ้นมาตั้งแสนหนึ่งแน่ ก็เยอะนะเนี่ย บวกไปอีกเลยนี่ ด้วยความ <laughs> ด้วยความบ้าระห่ำ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แกจะต้องเป็นตัวชนให้ฉันไปตลอดกาล <laughs> นี่ หกล้านสี่ไปสี่ อัพ อัพเลเวลก่อน เดี๋ยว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  กบเขียว <laughs> กบแดงหกดาวเยอะมาก เอ้ย เรายังมีตรงนี้อีกนะ จะบวกไปเลยดีเนี่ย ให้รู้แล้วรู้แรดไป ไหนๆก็ไหนๆ กด เป็นไง บวกสิบเข้าไปแล้ว บวกเข้าไปอีก นี่บ้าระห่ำไปแล้ว นี่บ้าปะเนี่ย <laughs> นี่คือเป็นการ เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์หลังจากการที่กดกาชาแล้วไม่ได้อะไร <laughs> ก็เลย ก็เลยประสาทเสียแบบนี้ น้องๆอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ <laughs> อยู่ที่หกล้านหกตอนนี้ นี่บ้าปะเนี่ย บอกเลยว่าบ้าหรือบ้า แม็กซ์ไปเลย ว้า แม็กแล้ว เจ็ดล้าน เจ็ดล้านไปสิ พูดเลย <laughs> เจ็ดล้านนะคะ นี่บวกไปหกล้าน นี่คือโหด โหดร้ายมาก บวกหกล้านไป แล้วก็บวก physical depth ไป เยอะอยู่ อ่ะ ตอนนี้ถึกกว่าเดิมอีก <laughs> จะติดบาวจัด เออ จะติดบาวเป็นตัวโหดมากตอนนี้ ก็เท่านี้ละกันเนาะ หยุดความบ้าไว้เท่านี้ค่ะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วกดแชร์ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ อันนี้ เออ เอาใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วย ถ้าใครคิดว่าซวยจริงๆให้กดไลค์ <laughs> ไม่ต้องแชร์ คลิปนี้ไม่ต้องแชร์ โอเคนะ <laughs> วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เกม Line Ranger ไปแล้วนะ